ซื้อมาทำไม
เอาทำกดจะทายให้ค่ะ
กีตาร์ทำอะไรเนี่ย
ล้างห้องน้ำล้าง
หึ ล้างห้องน้ำทำยังไง
ล้างห้องน้ำทำขี้
ยืนเฉยๆนี่เหรอล้างห้องน้ำ
นี่เห็นก็เล่นที่ถูน่ะเป็นก้อนเลยเห็นปะ
โอ๊ย
แป้งเนาะ
โอ๊ย นะ
นี่ถูนี่ถูนี่ถูนี่
อะไร
ค่อยสะอาดนะ
และ
ขี้ตัวเอง
ขี้พ่อเป็นใหญ่ๆอะสิ ให้มันโดนขี้เลยสิ
เอาหันหน้ามาทางนี่กะทางหน้ามาทางโน่นที่
มันเหม็น
มันเหม็นอะไร ฉี่แล้วกดเอง
มันเหม็น
ต้องทำเอง
อ้าพ่อขี้ด้วยไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยอย่างนี้มันสะอาดไหมเนี่ย
มันไม่
ขี้ตัวเองยังขี้เดียว
พ่อรู้มันขี้ขาวอ่ะตื่นเช้ามา